สวัสดีปีใหม่ 2024 ทุกคนด้วยนะครับ ใน EP นี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมาดูว่าเทรนด์การจัดโต๊ะคอมในปี 2024 ปีนี้นะครับเขาจะจัดกันแบบไหนแล้วการ matching อะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมรวบรวมมาให้แล้วครับ อย่างแรกนะครับคือการจัดโต๊ะคอมให้มีชีวิตชีวานะครับด้วยป้ายไฟนีออนเทรนด์เรื่องของ RGB ไฟนีออนธีมนีออนต่างๆ ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ การใช้ไฟนีออนเนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งนะครับทำให้โต๊ะทำงานของเราเนี่ยดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับดูสดใสมากยิ่งขึ้นใครนะครับที่อยากได้ของแต่งโต๊ะคอมด้วยที่เป็นธีมนีออนอยากจะแนะนำเจ้าตัว Nixie ที่เป็นนาฬิกาดิจิตอลแบบ LED ต้องบอกเลยนะครับว่าการแต่งโต๊ะคอมแบบไฟนีออนตัวนี้นะครับว่าการใช้งานจริงกับการตกแต่งเนี่ยมันสามารถใช้งานด้วยกันได้ไหมนะถ้ามันอยู่คนละครึ่งกันได้เนี่ยผมว่าจะเป็นการจัดโต๊ะคอมที่ดูดีมากที่สุดเลยครับต่อมาแบบที่2นะครับในจัดโต๊ะคอมที่ผสมผสานไปด้วยธรรมชาติที่เหล่านี้นะครับมีสีเขียวนะครับของสีสันที่ทำให้เราเนี่ยมีความผ่อนคลายได้มากยิ่งขึ้น เป็นอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้เราเนี่ยมีความรู้สึกว่าสงบเหมาะสำหรับคนที่ต้องการสมาธิแล้วก็ความสบายตาอยากให้ลองดูนะครับว่าต้นไม้แบบไหนเนี่ยเราสามารถ match ได้กับทุกอย่างในห้องของเราเนี่ยก็จะทำให้การแต่งโต๊ะหรือว่าแต่งห้องอันนี้นะครับมีประสิทธิภาพในการใช้งานมากที่สุดต่อมาครับเป็นโทนที่3นะครับคือการคุมโทนสีดำที่ทำให้ดูเรียบง่าย แล้วก็มีความเท่ครับถ้าใครเนี่ยรู้สึกว่าในบ้านของคุณหรือว่าในห้องอื่นๆของคุณเนี่ยมันมีสีสันมากจนเกินไป แล้วคุณรู้สึกว่าเราต้องการความเท่ความ cool เนี่ยสีดำล้วนนะครับก็จะเป็นอย่างหนึ่งที่ตอบโจทย์คุณได้เลยพอเป็นสีดำล้วนเนี่ยนะครับมันสามารถหาของตกแต่งได้ง่ายนะมันมีความดุดันมีความเท่ๆอยู่ข้างในด้วยนะครับต่อมาอันที่4นะครับสำหรับสายหวานเนี่ยเพิ่มความน่ารักด้วยสีแนวพาสเทลกันดีกว่าครับใครนะครับที่รู้สึกว่าไม่รู้จะจัดโทนไหนดี รู้สึกว่าอันนู้นก็ไม่เหมาะอันนี้ก็ไม่ชอบ ซึ่งสายหวานเนี่ยมันมีของแต่งตัวคอมได้มากแบบโอ้โหเยอะสุดๆเลยนะครับสายหวานเนี่ยถ้าใครนะครับเข้าแอปช้อปปิ้งต่างๆนะครับหาของได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปากกาเก้าอี้โต๊ะสติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับดอกไม้ของตกแต่งอะไรต่างๆพวกตุ๊กตาก็สามารถเป็น prop ได้ไอเทมที่ผมอยากแนะนำให้เป็นส่วนหนึ่งของการแต่งตัวคอมสายพาสเทลนี้นะก็คือเจ้าตัว Doka Mango Sticky Rice นะซึ่งคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับสามารถ match ได้กับโทนพาสเทลหลากหลายเลยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสีเหลืองสีขาวอย่างเดียวนะครับสีอื่นๆเนี่ยก็สามารถนำเจ้าตัวคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับไปวางจับคู่ได้จะจัดโต๊ะโทนพาสเทลได้นะครับเราต้องคุมโทนเรื่องของสีอะไรต่างๆ ให้มันจริงจังมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งอาจจะยอมหลุดสีตรงคีย์บอร์ดหรือว่าเมาส์ตรงคอมพิวเตอร์ของเราสักนิดนึงนะครับผมว่ายังไม่แย่จนเกินไปนะแต่ว่าส่วนอื่นๆบนโต๊ะของเราเนี่ยอาจจะต้องคุมโทนให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นไอเดียสุดท้ายคือไอเดียจัดไฟห้องทำงานด้วย RGB ต้องบอกว่าการแต่งไฟ RGB นะครับในปัจจุบันมีการใช้งานแบบเยอะมากๆแล้ว ซึ่งการจัดไฟแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าเราจำเป็นที่จะต้องเลือกตัวไฟ RGB ที่มีความสวยงาม แล้วก็สามารถใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์ในการตกแต่งห้องได้นะครับผมหยิบมาเป็นเจ้าตัว Nano Leaf Triangle เป็นไอเทมหนึ่งที่ผมว่ามันสามารถแต่งห้องได้นะครับแล้วก็ยังมีไฟ RGB ในตัวด้วยนะให้ความสวยงามที่ดูดีนะครับแล้วก็บอกว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับในต่างประเทศนะครับจะไม่ต้องเปิดไฟก็ได้นะครับหรือว่าจะเปิดไฟอ่อนๆเนี่ยก็สามารถใช้งานเป็นเฟอร์นิเจอร์อย่างหนึ่งได้ ดูดีเลยทีเดียวนะครับไอเดียในการเลือกใช้เจ้าตัว Nanoleaf ตัวนี้นะครับมันก็มีหลากหลายนะครับเราสามารถนำตัว shape ของมันนะครับมาตกแต่งได้ตามความชอบของเราได้เลย ไม่ว่าจะเป็นรูปอะไรต่างๆที่เราชอบนะครับหรือว่าจะอยู่ในห้องต่างๆ ในมุมต่างๆ ที่เราอยากจะเลือกใช้ให้มันแบบ match กับห้องของเราต่างๆ ได้เลยนะครับผมว่าเจ้าตัว Nanoleaf ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวหนึ่งที่ปลดล็อกไอเดียในการสร้างสรรค์ไฟของคุณได้เป็นอย่างดีเลย แต่ละตัวเนี่ยมันสามารถ custom ไฟได้นะครับเราสามารถทำไฟเป็นเฉดสีต่างๆ ได้เป็นรูปต่างๆ ได้นะครับผมบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ทำให้ห้องของเราเนี่ยดูมีมิติดูสวยมากกว่าปกติครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับใน EP นี้นะครับที่ผมนำเทรนด์ในการแต่งโต๊ะคอมในปี 2024 มาแนะนำกันนะครับหรือว่าใครนะครับที่อยากจะแต่งห้องโทนนี้อยู่แล้วนะครับแล้วมีไอเดียหรือว่ามีอะไรที่อยากจะไกด์เพิ่มเติมนะครับก็อยากให้มาคอมเมนต์พูดคุยข้างล่างได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าบ๊ายบายครับ